สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามและรับชม ช่องน้องมินนี่พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสิมา รีวิวบ้านสวนให้ปู่เบิ่ง ปู่อยู่เมืองนอก บ้านเพิ่นเด้ บ้านสวนเพิ่น สิมารีวิวให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งถ้าเบิ่งคลิปอยู่บ่จัก บ่ได้มาหลายมื้อเลย อิหยังเกาะเนี่ยย่าใช้หน่อไม้หน่อตอเพิ่นได้ย่า
อยู่ที่อังกู
เทียงพุ หายังบัดนี้
น้ำไข่สิ จะแตกยา โอ้ย
<laughs>
สั่งไก่นะ แม่ไม่ได้ ปลาเลยไข่นี่บ่ยังเด้
โอ้ ดังไพ่ใส่บ้านบ่หยานี่
เออพูดแต่ว่าเดี๋ยวปลาบ่กิน
ทีมงานสิมาเฮ็ดสวนอันนี้นะ <laughs>
ยังเลาะหอนยังบ่มีหมองลง
ปาดคักอะไรเนาะซ้ำสิปลูก ในคันมันนะคันน้องน่ะเนาะ เตี้ย โอ้หมอติอะ
สวัสดีแล้ว
ไปดีปะลุงไหม
สวัสดีก่อน
เร็วๆเฮ็ดงามๆโอ้ยบอกเก่งแต่ปลาเบลบ่ยะนี่นะ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีด้วย
ปลูกยังแน่ละเนี่ย
แล้วจะปลูกยังนะน้ำมอนๆน่ะมอจะปลูกยังเล็ก
เอา
มันที่ขายให้แจงไว้ขายให้ที่
เออ <laughs> สิปลูกหมกแตงไว้ขายให้ปู่ ไว้ขายให้เจ้าของอันสวนนี่แหล้ว คักอะไรเนาะ ซ้ำสิปลูกโอ้ย ผู้ได้สดให้เพิ่นเบิ่งกับ กล้องบ่นิ่งบ่จักสั่นล้วนๆเลี่ยนๆบ่จัก โต สูงอะไร นะคือว่าเฮายืนอยู่เนี่ยสูงสูง อุ้ย คักแล้วปู่เอ้ยมาลงปลาไว้ละลายโลด <coughs> มาลงปลาไว้ละลายแล้วก็ลูกหลานออกมากินซุ่มปลาน้องเจ้าบัดนี้ <laughs> ย่ามาพี่ย่า มาพี่เจ้านะ มาเป็นไกด์นำเที่ยวแล้วเนาะ เออ <coughs>
อยากเป็นไหม อยู่ว่า
ปูย่าย่างนังปูคักอันนี้เนาะคันนี่ขึ้นเทิงคันมันพี่
ที่ขั้นดีว่า
ปลูกหัวจังไข่ปลูกมันเนาะ
ว่าจะเอาชิ้นไข่มาปลูกไข่ยังไม่ทันได้มาปลูก
ปลูกมันต้นเลยเนี่ย
เออแต่ว่า
ไว้มกกินหัวมันนะ
มาปลูกไข่เป็นมาเสียไปได้ค่ะ
คักอะไรเนาะ
ขั้นนี้นะเขาบริเหยียบเขาเหยียบแต่ขั้นตรงนั้นบน
เออบ่เหยียบมันก็บ่เป็นหยังดอก
เห็นไหม
ให้มันผูกพายนั่นนี่เฮาจะปลูกง่าย
เราจะปลูกหอมใส่จังมันจะได้ยังละ นี่ก็จะว่าเอา
สุบน
น้ำมาใส่ซะก่อน
น้ำมันคือเป็นสีนี่อย่าเอาไม้ลงนะ
มัน จ้องให้กกสมอลงกกหนึ่งกกพริกกับกกหนึ่ง มันเอาขึ้นบ่ได้แล้วมันน้ำเลิก ก็ได้จะลงไปปั้มมาได้
มาถ่ายมารีวิวให้เราเบิ่งละเอียดก่อน ผู้ใดสดแล้วมันอัน กล้องมันบ่นิ่งเลย
เออ
มันเห็นบ่คักเนาะ
เห็นแล้วเป็นดีเห็นแล้ว
<coughs> ทั้งนุ่มกับน้องบ่
กกสมอทางใด
น่ะ
ให้นะ
เออ
เป็นเห็ดมาให้ง่ายครับบ่ง่ายดอกกระเทินหัดกระเทิน มันนาดิ
ในน้องอันนี้มันก็เลิกอยู่แต่ว่าเนาะ
นาดินจะปวด
ได้น้องใหญ่น้องคักเลยบ้านนี่ น้ำก็ไหลลงมาแต่พูดแล้วบัดนี้มันพ้นตก
แต่ตรงนี้ก็จกอดีตในเล่นนะคะเอาเบิร์ดเขาจะมีข้าวกระจูก่อน ดีคุ้งแดดมัน
บ่อยากให้หน้าบ่ทางลุ่มนี่
เออเพิ่นเห็นให้นะ
หวานข้าวใส่โอ้ยคักเนาะ
หมอจะปลูกยังแล้วหมอก็ฮักจะแก่เอาจุกออกมามึง หมอจะเอาให้ได้เรียกเอาลูก
ฮาโต
ปลูกมักพริกปลูกยังใส่แถว อันนั้น
ซ้ำสิกิน
มันเบี้ยมัน
โอ้คัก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  คักแล้วปูพื้นกับปู กันสิลงเตา หวานข้าวใส่แล้วก็บานนี้มันมีน้ำแล้วก็มีหดปลาพอแล้วนี่นะ
เดี๋ยวตัวนี้มันเป็นเช้าก็ตัดเช้าไว้ มันก็บ่เหยียบเนาะ
ช่องให้บ่เนี่ย
มันโค้งท้องให้ อันนั้นมันลงมาได้แล้วมันหินแห่มันก็ยังโน่นเนี่ยมันเป็นหินประลาน รถไทยก็จนยกย่อมือดังกะละกะละกะละว่ะ ในห้องแถวนี้จะมาซื้อไป ที่น้ำใช้งามงามได้
เนาะ
กุ๊กจิกนี่กุ๊กหนึ่งกุ๊กเอื้อย แดงเจ้าเราบ่ให้เขาแก่ จักแหละพ่อมันก็บ่เห็นเราบอกให้เขาแก่แต่เขาดูดมาเป็นตอนเขาตันดูด แล้วก็จูบขวดออกมาให้มันก็ได้
ต้นไม้นี่
เออเพิ่นบ่จังให้ป่าชน
เออให้ปลาส้น
บ่จังให้ป่าชนแน่
ดาน่ะบ่ได้ออกมาได้ปู่เอ้ยเพิ่นอัน ไปบ้านนายุง หาออกมาผู้เดียวสิออกมากี่แกงหน่อไม้ซุ่มได้มื้อนี่ ถ้าเบิ่งคลิปรถ หักหน่อไม้ให้ปานิดมาหน่อหนึ่งบักใหญ่ โอ้ได้ซองไห้ ซองไห้หน้า
ลงไหนเดียวบ่ลวดๆลงแล้วบอกมอนบ่ได้กินหอดปลาพุ่นนะ ขวดลงไปยาม
สิขวลงอยู่หยานี่
ท่วมหัวเนาะ ท่วมหัวยังมือ
สิขวลงอยู่บ่
บ่ไปขวดลง มันได้มันซีมันแดง ก็เลย ไม่พอเนาะ
อุ้ยเลิกอะไรอลอเนาะผู้
มันอันนี้มันพ่อเพิ่นมัน
ยืนอยู่สูงเนาะ
มันก็เหยียบให้พอดี ลง
โอ้คัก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  รีวิวให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งจ้า ปู่อยู่เมืองนอกจ้า
กินข้าวแล้วบ่ไหม
ใส่ยาให้เฮ็ดพอจะน่ะไปใส่เบิดเลย
เอาไปบ่ได้เห็ดเพาะ บ่ได้กินแล้วเห็ดเพาะบาดนี้
<laughs> มองนี่ละวะ
แต่แถวมันนี่แหละนี่แถวมันนี่
อืม
ไม่นึกว่าโอ๊ยถ้ามันมีเสื้อมันก็เกิดอีกก็
เออมันก็เกิดอีกแถวกันมันนี่
นี่แน่ขึ้นว่าหันมันยังเกิดแทน
อืม
เห็ดเพาะเป็นปุ๊บเป็นปุ๊บ แต่มันทมอย่างนี้ได้แล้วทำว่ามันโน้นแทนมันก็จะออกไปได้ ตั้งอันนี้ ให้นี่นั่นบ่หินให้ได้ให้
อืมเนาะ ทำสิมาดำมาดำเอาได้บัดนี้ปู่เอ้ย <laughs> ซองให้หน้าก็ซองให้แล้วก็ซองเถ่าเลย ดำ
จริงๆได้สอง
เออกลุ่มกินนี่เหรอ
ได้บ่จัก เจ็ดกระสอบหากระสอบ
ห่วยให้หนึงมันก็จะได้ไป10 สอบไปแล้วก็มันงาม
งาน เราคือหมูเนาะ เป็นเห็นอันนี้
ผู้เบิกอีกทั้งผู้เป็นให้หน้าอีก
เออเพิ่นมันสิเบิก
เอ้ย
สิปลูกหญ้าก่อนนะคือสิไปดูท้องไง
อืม
ง่วงบ่ได้กินหญ้าแล้วบาดนี้
<laughs>
เพิ่นบ่เลี้ยงงัว
บ่เอาไว้หลายบัดนี้ก็งัวก็
ขายออกน้ำเนาะ
อืมขายออกน้ำ
เอาไว้ก็ เลี้ยงคือหาโตเนาะ
เลี้ยงพ่อบ่ขาด
พอแล้วบ่ พอแล้วบ่เต็มรถแล้วบ่
จักเป็กเด้อ
จักแป๊กขึ้นคืออันเฮ็ดอ้อยเด้ จะได้หลาย
ตัวมันหนัก
แล้วเขาขึ้นอ้อย
มันหนักมันสิไปบ่ได้
แล้วยังเบิ่ง
ปลาเห็ดเช้าบ่ปูน่ะคักเลยเนาะ ไม่กุ้งน่ะ
คุดไม่ใช่กระบุคุด
<laughs> บ่เลาะบ่ทันจักหม่องลง ยังหาบ่ลง
น้ำไปหดกันนะ ว่าจะเริ่มขึ้น
ปลูกเพื่องก็เต็มคอก เพื่องก็เต็มคอก
อัน แล้วจะไปจ้างเอาหอมเนาะ ไปเงิน บ้านนี้บ่ได้ลงตลาด จ้างแล้ว
หอมให้ยังหยาเออมาปลูกนะ
หอมปลูกนะหอมก็
แล้วเธอยักซอบหยาเตานี่
หอมเสริมหาชอบ
อืม เตาบางใหญ่ก็ได้หาซอบติมันแม่นอยู่ติ
ถ้าลงหยัดหน่อยได้มันพวกคนแล้ว
มันก็บ่ได้เลิกติโกนมันนะ โกนพืชมันนะ
ดังแต่ว่านี่
ต้มแล้วนอนะ
จำไม่แล้วกูดังนะ
ต้มแล้วเหรอ
ลงมือนะ อันว่านี่เห็นอยู่ในเงินนะ แล้วก็มาอยู่อัน
มีบ่ คือบ่ปรากฏเห็นเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ เบิ่ง ไปถ่ายทางไหนแล้วเบิ่งอีกก่อนเด้อ มาพี่นะ เตี้ยมาต้มหน่อไม้พี่ อยู่พี่หน่อไม้เจ้าละปะ <coughs> ห่วย สายไฟบ่นี่ ป้า อันนี้ก็ถมคักอะลีเนาะปู่เนาะ คักอะลี สูงอึ้งเติ่งเลยบาดนี้ โอ้ โอ้ คักแล้ว คักแล้ว โอ้ สูงคักปานหยัง มากวางๆ เลยบาดนี้ ว่าที่หน่อไม้เพิ่นก็อยู่เทิงพุ้น สงสัยแม่นอะลี โอ้ ได้เดิ่นกว้างแล้วปู่บาดนี้ กว้างแล้ว โอ้ ทางเข้าก็ ทางเข้าก็คัก ต่อไฟเข้ามาเรียบร้อย พี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มารีวิวบ้านสวนให้ปู่เพิ่นเบิ่ง ปู่เพิ่นอยู่เมืองนอก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี